ข้อต่อไปกันยังคงมาจาก October ปี47นะคะ เขาบอกว่า คนที่ interviewer เนี่ย จะตรงกันข้ามเจสันเป็นคนถูก interview ก็จะเรียกว่า interviewee สระอีเป็นเหมือน employer กับ employee อะค่ะน้องๆ คนสัมภาษณ์บอกว่าจุด in computer programming ในด้านใช่ไหม in ในด้าน การทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือเปล่า คนถามน่าจะประมาณว่าทำเป็นหรือเปล่าใช่ปะหรือว่าเออเคยทำไหมอะไรอย่างเงี้ย เจสันคนที่ถูก interview หรือ interviewee บอกว่า no but I'm a fast learner ไม่เคยอะแต่ผมเป็นคนเรียนรู้เร็ว learn แปลว่าเรียนใช่ไหม learner ผู้เรียนที่เร็วก็คือผู้เรียนรู้เร็ว แสดงว่าจะถามว่าเออเคยทำงานมาไหมทำเป็นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ คิดภาพนะคะว่าคือสัมภาษณ์งาน ข้อหนึ่งบอก Are you interested in computer programming สนใจงานด้าน computer programming หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการสัมภาษณ์งานน่าจะถามว่าทำเป็นหรือเปล่าที่จะสนใจไหม แล้วดันสัมภาษณ์ดันตอบสมมติถามข้อนี้จริง ๆ เนี่ย บอก no ไม่สนใจเนี่ยไม่รับเลยนะคะน้องๆ สมมติไปเป็นแบบไปทำ MB เขาเรียกว่าอะไรนะไอ MBI BMI ใช่ปะอะไรนะที่เขาเกี่ยวเก่งๆเกี่ยวกับคอมน้องๆ BMI ใช่ปะพี่จำไม่ผิด เออแบบไปเข้าไปสมัครงานบริษัทคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยถามว่าสนใจ computer programming ไหมไม่ น้องๆก็ตกงานนะคะ นี่ผิดค่ะ Are you working hard in computer programming กำลังทำงานหนักก็คือทำงานแบบเคร่งเครียดเกี่ยวกับด้าน computer programming หรือเปล่า อันนี้บอก no but I'm a fast learner อันนี้ไม่ใช่ใช่ปะเพราะว่า fast learner คือเรียนรู้เร็วทำไม่เป็นหรอก computer programming แต่เรียนรู้เร็วแสดงว่าไม่เคยทำถูกปะอันนี้บอกว่าทำอย่างหนักเลย แสดงว่าทำเป็นนี่ผิด อันนี้คือทำไม่เป็น แต่ว่าจะเรียนรู้เร็ว Do you want a position in computer programming อยากจะได้ตำแหน่งงานที่เกี่ยวกับ computer programming ไหม ฟังดูโอเคนะคะ แต่คำตอบของเจสันบอก ไม่เอา ฉันไม่อยากได้ตำแหน่งเนี้ย แต่ฉันเรียนรู้เร็ว ความผิดนะคะน้องๆ ผิดความค่ะ เหลือข้อ 4 วงเลย Do you have any experience in computer programming มีประสบการณ์ด้าน computer programming ไหม บอกไม่มีหรอก แต่ว่าผมเนี่ย เป็นคนเรียนรู้เร็ว ถูก ข้อต่อไปมาจาก March 47 นะคะ Situation set ว่า A lady is tired of the way her hair looks. ผู้หญิงเบื่อ to be tired of something sth คือ something นะคะ หรือว่า someone ก็ได้ เบื่อ ผม the way her hair looks สมมุติว่า พี่เป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ ผมแบบ อันนี้จะน่าเกลียดนิดนึง ผมเบื่อค่ะ เซ็งค่ะ ร้องไห้ ไม่อยากได้แล้ว หน้าบูด ไม่อยากได้ ก็เลย she says to her hairdresser บอกช่างตัดผม คืออยากเปลี่ยนทรงผมใช่ไหม อันนี้คืออยากเปลี่ยนทรง เบื่อแล้วก็ต้องเปลี่ยนทรง หรือจะตัดหรือจะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ จะบอกว่าอะไร เราบอกนะ she เนี่ยที่เบื่อเนี่ย บอกว่าข้อหนึ่งบอก I want to make a shortcut. Shortcut เนี่ยเคยได้ยินใช่ปะทางลัด ทางลัดอันนี้เริ่มไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับทรงผมแล้วนะคะ เกี่ยวกับถามทางแล้วค่ะผิด Please dry my hair. Dry แปลว่าทำให้แห้ง เป่าผมให้หน่อย ไม่ใช่ เราต้องการเปลี่ยนจาก hair ตั้งๆ อาจจะเป็นแบบว่า ผมอะไรดีหน้าม้า ผมสั้น อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นิดนึง นี่ออกแนวผมตรงนี้จะน่าเกลียดนิดนึงนะคะน้อง อะไรอย่างเงี้ย อยากได้ผมจากตั้งๆหยิกๆอยากเป็นผมตรงๆแบนๆอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ไดผมปิดผิดนะคะ ข้อ3ว่า please set up my hair. Set up my hair ก็คือเซ็ตผมนั่นเองที่เราพูดผิด ข้อ4แน่นอน เพราะเหลืออยู่ข้อสุดท้ายแล้ว I want to change my hairstyle. อยากจะเปลี่ยนทรงผมสไตล์ของผมนิดนึง เปลี่ยน keyword เปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นข้อ4ถูกต้อง ข้อต่อไปบอกว่า มาจาก March 47 เช่นกัน Situation บอก At the end of an examination, a teacher want all her students to stop writing. สมมตินี่เป็นห้องสอบ น้องที่ยังไม่เคยสอบก็คิดภาพตามนิดนึง สมมติว่าเป็นโต๊ะใช่ไหมคะ มีโต๊ะ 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 มีหลายโต๊ะเลย น้องก็ตั้งทำข้อสอบภาษาอังกฤษอยู่นี่แหละ โอ้โหคำเข่งเลย มีหนึ่งเป็นคน อันนี้เป็นคนนะคะกลมๆเลยนะคะน้องๆ ก็มีอาจารย์นะคะ ยืนคุมสุดฤทธิ์น่ากลัว มีข้างหลังอีกสักคนนึง เพื่อกันน้องๆลอกกันนะคะ ยืนดูหน้าตาเคร่งเครียด โอ้อุณหภูมิคุกรุ่น น้องบอกครูบอกว่า ในตอนท้ายของการสอบ entrance คุณครูเนี่ยต้องการให้นักเรียนทุกคนเนี่ยหยุดเขียนหยุดกากบาทหรือหยุดอะไรก็ตามคือหมดเวลาทำข้อสอบละ ให้ทำอะไรกับ your pencil น้องก็กำลังโอ้โหขมักเขม้นกาใหญ่เลยอะไรเงี้ยบอกให้วางปากกาลงใช่ไหมเวลาเราพูดเวลาคุณครูก็พูดวางปากกาหรือวางดินสอ your pencil ดูซิว่าจะใช้ verb อะไร keep your pencil เก็บรักษาเอาไว้ไม่ใช่ throw away โยนทิ้ง อันนี้ออกแนวไม่รักธรรมชาตินะคะน้องๆถูกปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ อย่างนี้โยนทิ้งเนี่ย stop your pencil อันนี้ออกแนวดินสอผีสิงนิดนึงนะคะ ดินสอเขียนเองเลยต้องไปหยุดมันนี่ก็ไม่ถูก ฉะนั้นเหลือข้อ C put down วางลง วางดินสอลง